เพชรกรุณพลแพ้แล้วพาลยังปากดี ลั่นศาลไม่ได้สั่งไม่ขอโทษต้อมยุทธเลิศ โซเชียลจวก แมนจริงเรื่องคงไม่ถึงศาล เทียบไอซ์รักชนกยังโพสต์ขอโทษเลย จากกรณีเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ อ สองศูนย์หกห้าทับสองห้าหกสี่ ที่นายยุทธเลิศ ลิปปภาค ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเป็นโจทยื่นฟ้อง นายกรุณพลเทียนสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคก้าวไกล จำเลยความผิดฐานหมิ่นประมาท กรณีที่นายเพชรกรุณพลได้มีการโพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์พาดพิงทำนองว่าทำร้ายผู้หญิงขอเงินประชาชนไปทำหนังแต่เงียบและไล่บล็อกคนทวงถาม จำเลยให้การรับสารภาพ ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด ปรับกระทงละ สองหมื่น บาท รวม สอง กระทง จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด จำคุกกระทงละ สาม เดือน ปรับกระทงละ หนึ่งหมื่น บาท รวม สอง กระทงเป็นจำคุก หก เดือน ปรับ สองหมื่น บาท ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อน ให้รอลงอาญากำหนด สอง ปี ให้จำเลยลบข้อความหมิ่นประมาทโจทก์ตามฟ้อง และลงโฆษณาคำพิพากษาแต่บางส่วนพอได้ใจความในแอปพลิเคชัน Facebook และ Twitter ของจำเลย เป็นเวลา เจ็ด วัน โดยให้จำเลยเป็นผู้ชำระค่าโฆษณา ให้จำเลยชำระค่าเสียหาย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแก่โจทก์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ ห้า ต่อปีของเงินต้นดังกล่าว นับแต่วันถัดจากวันฟ้อง ต่อมาค่ะในวันเดียวกันนายยุทธเลิศ หรือว่าต้อมยุทธเลิศได้มีการโพสต์ภาพผ่านทาง Twitter ผ่านทาง Account Bad Director พร้อมกับมีการระบุข้อความว่าศาลพิพากษาวันนี้ครับ ถือเป็นข่าวดีของผม แน่นอนนี่คือข่าวร้ายของพวกปากดีทั้งหลาย ประเทศนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการด่านะครับ ส่วนค่าเสียหายที่ได้ติดปลายนวมมา ผมจะพา เอฟ ซี ไปเลี้ยงที่ร้านเยี่ยมใต้ของคุณเต้นเขาครับ ต่อมานายเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการเข้าฟังคำพิพากษาในกรณีที่เคยโพสต์ข้อความพาดพิง และกรณีโพสต์ของต้อมยุทธเลิศว่า โถพ่อคุณได้ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะ คงกินได้ไม่กี่จาน พร้อมกับมีการกล่าวว่า วันนี้ตนเข้าฟังคำพิพากษาและรับสารภาพ เนื่องจากผมว่าเขาจริง แต่ที่รับสารภาพ เพราะคดีของนางสาวรักชนกศรีนอก สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจบแล้ว ตนเองได้รับโทษจับปรับและรอลงอาญา สอง ปี ซึ่งตนไม่เคยต้องโทษมาก่อน และในกรณีนี้เป็นคดีละหุโทษ โดยการรอลงอาญานั้นก็ไม่มีผลต่อตำแหน่งสส ตนจึงคุยกับทนายว่ารับสารภาพไปเถอะเราเองก็ไม่ใช่คนที่ว่าใครบ่อยๆตลอดชีวิตโดนนายยุทธเลิศฟ้องหมิ่นประมาทคนแรกและน่าจะเป็นคนเดียวจึงคิดว่ามีโทษหมิ่นประมาทก็ไม่เป็นไรเราไม่อยากไปอะไรต่อไม่อยากไปขึ้นศาลไปเจอกับเขาแล้วเพราะเราเห็นว่าคนแบบเขาไม่มีค่าให้เราไปแลกด้วยเรารับสารภาพเพราะไม่มีเวลาไปแลกกับคนแบบนี้เอาเวลาไปทำงานดีกว่าเสียเวลาเรื่องเกิดตั้งแต่ตอนที่เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นสสแต่ในเมื่อเราเป็นสสเราทำเราก็รับเพราะเราเป็นตัวแทนประชาชนแล้วล่าสุดค่ะจากคำสั่งศาลให้นายเพชรกรุณพลลบข้อความหมิ่นประมาทและลงโฆษณาคำพิพากษาแต่บางส่วนพอได้ใจความใน Facebook และ Twitter ของจำเลยเป็นเวลาเจ็ดวันนั้นพบว่านายเพชรกรุณพลก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้ไปขึ้นศาลที่ถูกยุทธเลิศฟ้องหมิ่นศาลถามว่าได้พิมพ์ว่าเขาจริงไหมเราก็รับสารภาพว่าทำจริงศาลจึงพิพากษาว่าแม้ต้อมจะทำร้ายไอซ์จริงและมีคำพิพากษาให้ต้อมถูกปรับไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ถ้อยคำดังที่พิมพ์ต่อว่าต้อมได้เพราะไม่เกี่ยวกับเราจึงพิพากษาให้จำคุกหกเดือนรอลงอาญาสองปีปรับ สองหมื่น บาทและให้โพสต์ใน ไอ จี และ Facebook เจ็ดวันส่วนที่เรียกค่าเสียหายห้าล้านศาลให้แค่ สองแสน นะคราวก่อนวางประกันที่ศาลไว้ ห้าหมื่น ตอนแรกบอกเราว่าไม่เอาแต่สุดท้ายก็รับไปยังเหลืออีกแสนห้าทั้งนี้ก็อุทธรณ์ถ้าสุดท้ายศาลยืนยันยอดนี้ก็ไม่มีปัญหากล้าทำเราก็กล้ารับซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นสู้ๆนะครับพี่เพชรอ๋อแล้วก็อย่าลืมโพสต์ขอโทษพี่ตอมเหมือนที่น้องไอซ์เคยโพสต์ด้วยนะพี่เป็นห่วงครับแต่ทางด้านของเพชรกรุณพลค่ะก็ได้มีการเข้ามาตอบว่าศาลไม่ได้สั่งไม่ต้องขอโทษครับและก็มีคนเข้ามาเห็นดีเห็นงามด้วยเช่นดีครับอย่าไปขอโทษไปให้สุดเลยนะพี่นะนอกจากนี้ยังพบว่านางสาวชุติมาชุมขุนอดีตผู้สมัครสสชุมพรเขตสามจังหวัดชุมพรพรรคก้าวไกลและผู้ช่วยสสกรุณพลเทียนสุวรรณพรรคก้าวไกลได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทำจริงรับจริงแมนๆคุยกันไปเลยนับถือผู้ชายคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆแต่กลายเป็นว่าค่ะก็เกิดเป็นประเด็นถูกชาวเน็ตโต้กลับเช่นไม่รับก็จำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญากล้าไหมล่ะทำไมไม่รับตั้งแต่แรกล่ะจะให้ถึงศาลทำไมโหหลับหูหลับตาอวยคักผิดจริงรับจริงเรื่องไม่ถึงศาลหรอกถ้าคนมีสำนึกจริงถ้าผิดก็ไปขอโทษเขาไม่ใช่ให้ศาลตัดสินว่าผิดแล้วมาโชว์แมนๆมันน่าอายโพสต์ท้าทายโจทย์ว่ารับเงินไป ห้าหมื่น บาทเหมือนดูถูกดูแคลนค่าเสียหายว่ายอดแค่นี้ไม่มีปัญหาอุทธรณ์สั่งจำคุกไม่รอลงอาญาคงดีซึ่งอีกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าก็หลักฐานมันคาตาไหม รวมถึงค่ะบางคนยังบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่ต้อม อีกคนค่ะบอกว่าไม่ใช่แพ้คดีหรือครับ เอ๊ะยังไปดูหมิ่นเขาอีกระวังเจออีกกรรมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลยหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆจำไว้เป็นบทเรียนครับโดยการโพสต์ในครั้งนี้ค่ะก็ยังถูกตั้งข้อสังเกตว่านายเพชรกรุณพลสำนึกผิดตามที่ศาลมีคำพิพากษาว่ากระทำผิดจริงหรือไม่เพราะหลังจากที่ศาลตัดสินเจ้าตัวก็ยังแสดงฝีปากตอบโต้กลับจนถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่าแพ้แล้วพาล เช่นเพจ Facebook เป่าปุนจุนได้มีการโพสต์ภาพข่าวพร้อมกับข้อความระบุว่าขนาดแพ้ยังปากดีถ้าชนะจากขนาดไหนเพชรกรุณพลเหน็บต้อมยุทธเลิศได้เงินค่าปรับแค่นี้คงไปกินได้ไม่กี่จานเผยยอมรับผิดเพราะไม่อยากเสียเวลาขึ้นศาลมาเจอหน้าและผลรอลงอาญาไม่กระทบกับการเป็นสส ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ากล่าวว่าพี่ต้อมอีกไหมล่ะอีกคนบอกว่าหัดยอมรับความพ่ายแพ้สมั่งมันไม่น่าอายเท่ากับแพ้แล้วพาล ทั้งนี้ค่ะจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมถ้ามีการเปรียบเทียบกับคดีของไอซ์รักชนกศรีนอกในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีที่ไอซ์รักชนกหรือนางสาวรักชนกศรีนอก สสพรรคก้าวไกลได้มีปากเสียงกับต้อมยุทธเลิศผู้กำกับภาพยนตร์ในประเด็นการกล่าวหาในคดีดูหมิ่นซึ่งหน้าบนเรือเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาทางด้านของต้อมยุทธเลิศก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ระบุข้อความว่า ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาผมไปขึ้นศาลในคดีดูหมิ่นจากเหตุการณ์บนเรือของงานส่องทวีตโดยมีผู้หญิงไอซ์เป็นจำเลยซึ่งจำเลยให้การสารภาพศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่งจึงปรับแค่ สองพันห้าร้อย บาทแต่ต้องไหว้ขอโทษผมด้วยความจริงใจผมรับไหว้ด้วยความเต็มใจส่วนจำเลยจะจริงใจหรือเปล่านั้นผมไม่อาจรู้จริงๆและต่อมาค่ะไอซ์รักชนกก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่าข้าพเจ้านางสาวรักชนกศรีนอกขอโทษคุณยุทธเลิศสิบประภาคในกรณีที่ข้าพเจ้าได้มีการโพสต์ Facebook และ Twitter ที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงแก่คุณยุทธเลิศซึ่งต่อจากนี้ไปทั้งสองฝ่ายจะไม่กระทำการใดๆอันเป็นการล่วงเกินซึ่งกันและกันให้เกิดเสียหายอีก